สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกันสังคม ผู้หญิงตรวจฟรี เต้านม มะเร็งปากมดลูก รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ ตรวจมะเร็งปากมดลูกแปปสเมียร์เพื่อให้รู้ว่าเซลล์บริเวณปากมดลูกมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติหรือไม่ โดยที่อายุที่ตรวจนะคะ ก็อายุตั้งแต่ 35 ถึง 54 ปีค่ะ ตรวจทุก 3 ปี อายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปนะคะ ตรวจตามความเหมาะสมหรือมีความเสี่ยง หรือการตรวจมะเร็งปากมดลูกโดยวิธี VIA นะคะ เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงบริเวณปากมดลูกได้อย่างรวดเร็ว โดยอายุที่เริ่มตรวจนะคะ ตั้งแต่ 30-54 ปี ตรวจทุก 5 ปีค่ะ อายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไป แนะนำให้ตรวจแปปสเมียร์นะคะ ส่วนการตรวจเต้านม โดยแพทย์หรือบุคลากรทางสาธารณสุข อายุตั้งแต่ 30-39 ปี ตรวจทุก 3 ปี อายุตั้งแต่ 40-54 ปี ก็ให้แนะนำตรวจทุกปีค่ะ อายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไป ตรวจตามความเหมาะสมหรือมีความเสี่ยง เพียงแค่แสดงบัตรประชาชนนะคะ เพื่อเข้ารับบริการตรวจสุขภาพตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ โดยคำแนะนำก่อนการรับบริการนะคะ ต้องแสดงบัตรประชาชนเพื่อเข้ารับบริการตรวจสุขภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ งดน้ำและอาหารอย่างน้อย 8-10 ชั่วโมง ก่อนเข้ารับบริการ โดยกรุณาพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อย 6 ชั่วโมง ก่อนเข้ารับการตรวจสุขภาพ งดดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย 24 ชั่วโมง หากมีโรคประจำตัวหรือมีประวัติสุขภาพอื่นๆ กรุณานำผลการตรวจ หรือรายงานจากแพทย์มาด้วยเพื่อประกอบการวินิจฉัยนะคะ หลีกเลี่ยงการตรวจในช่วงมีประจำเดือนค่ะ กรณีที่ต้องเข้ารับการตรวจภายใน ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับบริการส่งเสริมสุขภาพนะคะ และป้องกันโรคสามารถเข้ารับการตรวจสุขภาพ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดได้ที่สถานพยาบาลดังต่อไปนี้ 1. สถานพยาบาลในโครงการประกันสังคม 2. สถานพยาบาลเครือข่ายในโครงการประกันสังคม 3. สถานพยาบาลที่ทำข้อตกลง MOU เข้าร่วมในโครงการส่งเสริมสุขภาพ โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ www.sso.go.th ค่ะ หรือโทรสายด่วน 1506 ให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคม ผู้หญิงตรวจฟรี เต้านม มะเร็งปากมดลูกที่เรานำมาฝากกัน ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆ ได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ